ทุกคนวันพรุ่งนี้มิกจะไปทำบุญทอดกฐินค่ะ ความพิเศษของครั้งนี้คือปฐมกฐินค่ะ แปลว่ากฐินครั้งแรก แปลว่าครั้งแรก แปลว่าครั้งแรกตั้งแต่สร้างกองทรายเลย คือถ้าใครได้ทำมันเหมือนเป็นเป็นการเริ่มต้นของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะมันเป็นจุดเริ่มต้นจุดก่อสร้าง คือไม่อยากจะชวนทุกคนจริงนะ ถ้าไปที่งานได้นะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบห้า ตุลา จะมีพิธีสวดพระ หนึ่งร้อยสามสิบ รูปมาสวดเปิดวัดค่ะ แล้วทอดกฐินจริงเนี่ยคือวันที่ สิบหก ตุลา โดยที่เรารับกองบุญค่ะ กองบุญละ ห้าร้อย เป็นกองบุญที่เป็นกองทรายนะคะ จำนวน หนึ่งพัน กอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะหนึ่งกอง สองกอง สามกอง หรือแล้วแต่ศรัทธาค่ะ ไม่ถึงหนึ่งกองแล้วไปรวมกับเพื่อนก็ได้ อยากให้แค่หนึ่งนาทีเนี้ยที่มิกเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ เป็นหนึ่งนาทีที่ทุกคนได้ต่อยอดบุญในชีวิต เพราะบุญกฐินคือกาลทาน หนึ่งปีทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทุกๆครั้งที่เกิดเหตุอะไรจะแคล้วคลาดถ้าเราเบิกบุญนี้มาได้ สาธุบุญนะคะ ขอบุญหนุนนำนำทางให้เกิดความดีเกิดทุกสิ่งทุกอย่างดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะ ใครที่ไม่สะดวกร่วมอนุโมทนาบุญมาทางนี้ได้เลย ถ้าใครสะดวกสามารถโอนปัจจัยมาได้เลยนะคะ หรือไปเจอกันที่งานค่ะ อีกนิดนึงนะคะ วัดแห่งนี้ชื่อว่าทัศปารามิตา เป็นวัดสาขาของวัดสุวรรณภูมิซึ่งใหญ่มาก ซึ่งเป็นสาขามาจากอินเดีย เรากำลังสร้างวัดป่าอีกหนึ่งแห่งที่ไว้เป็นวัดปฏิบัติและวัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ หนึ่งครั้งในชีวิตค่ะ ร่วมกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ทำบุญใหญ่นี้จริงๆ